พาสต้าอบชีสใช้เป็นเส้นเฟตตูชินี่ที่เรายังเหลืออยู่สามก้อนก็ทำให้หมดเลยเตรียมเส้นลวกเอาไว้ให้พร้อมพอจะกินเราก็ค่อยเอามาผสมกับน้ำซอสน้ำซอสวันนี้เราใช้เป็นน้ำซอสมะเขือเทศเอาเส้นกับซอสมาคลุกเคล้าให้เข้ากันชีสที่ใช้อบจะเป็นมอสซาเรลล่าชีสเราก็บอกสาจ๋าให้ไปซื้อในห้างพี่แกสั่งทางออนไลน์เราก็ว่าเอ๊ะสั่งออนไลน์กว่าจะมาถึงบ้านมันไม่ละลายเยอะหมดเหรอคะพี่พอมาถึงบ้านเห็นสภาพโอ้แม่เจ้าต้องเอาไปแช่แข็งแล้วค่อยมาขูดใหม่นี่จะอบสักสิบนาทีที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้ออกมาก็ดูสวยดีเหมือนกันนะเนี่ยจกตาดูดีมีชาติตระกูลแม้แต่ชีสมันมีเรื่องขัดใจเดี๋ยวไปเล่าท้ายคลิปนะคะตอนนี้มาดูการต้มเส้นหน้ากล่องก็ให้ต้มหกนาทีน้ำใส่เกลือใส่น้ำมันน้ำเดือดใส่เส้นลงไปต้ม
มี เตรียม เจ้า โอ้ไม่ ก่อน ตั้ง
หกถึงเจ็ด นาทีนี่โอ้ออกมาเส้นกำลังน่ากินเลยค่ะเห็นไหมหน้าตาดูดีเชียว แล้วก็นี่เป็นเครื่องที่จะใช้ทำซอสทำเป็นซอสมะเขือเทศซอสแบบนี้
จะ
<laughs> จำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรอะค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะทำง่ายไม่ยากแครอทมะเขือเทศเอามาผัดกับเนยวันนี้เราใช้เนยสองก้อนก้อนเล็กนะเราจะผัดไปจนกระทั่งหัวหอมมะเขือเทศเนี่ยค่ะละลายเป็นเนื้อครีมเลยนะคะก็ค่อยๆผัดไปใช้ไฟไม่ต้องแรงมากก็ค่อยๆผัดผัดคลุกๆแล้วก็ใช้น้ำที่เราต้มสปาเกตตี้นะคะเอามาเติมค่อยๆเติมค่อยๆดูอะค่ะ
หอมแค
ก็กะสัดส่วนของน้ำให้มันพอเหมาะก็ค่อยๆเติมไปก่อน เราจะเพิ่มความเข้มข้นด้วยหมูสับนะคะผัดรวนหมูให้สุกเลย เดี๋ยวหมูสุกแล้วเราจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปแล้วก็ปล่อยเคี่ยวไปเลยเคี่ยวไปจนกระทั่งหัวหอมกับมะเขือเทศเนี่ยเขาเละกลายเป็นเนื้อครีมเลยอะค่ะก็ใช้เวลาสักหน่อยชิมแล้วก็ตอนนี้เราจะปรุงรสด้วยมะเขือเทศ ก็ปรุงไปคร่าวๆก่อนก็ไม่เคยทำก็ต้องค่อยๆปรุงแล้วก็ต่อไปก็ใช้เป็นเกลือแล้วก็พริกไทยดำ ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะที่ปรุงรสชาติเกลือพริกไทยดำซอสมะเขือเทศเราก็ใช้หมดซองนั้นเลย พอมันสุกแล้วได้ที่แล้วซอสเป็นครีมมี่แบบซอสมะเขือเทศแล้วเราก็ใส่แฮมกับไส้กรอกลงไปเพิ่มความอร่อย แล้วก็โรยด้วยออริกาโน่ เนี่ยค่ะใช้ได้แล้ว ซอสประมาณนี้กำลังกินเลยค่ะเมื่อกี้แอบเพิ่มเนยลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมชิมรสชาติแล้วมันอร่อยมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่ได้อวยอร่อยจริงๆ <laughs> แหมแต่มันขัดใจดิฉันไอ้ตรงเรื่องชีสนี่แหละค่ะดูสภาพชีสดิฉันนะโอ้โหดูสิมันไม่มีความยืดความหนืดความยืดกับเขาเลยตังหงิดตังหงิดแล้วตั้งแต่ได้มามันจะอร่อยเหรอมันไม่มีแบรนด์เลยอ่ะโอ้โหอุตส่าห์มีคนรีวิวว่าขายถามว่ามันพอกินได้ไหมมันกินได้ค่ะเพราะเราทำซอสทำอะไรมันอร่อยอยู่แล้วน่าไปซื้อเองในห้างไม่เอาแล้วสั่งออนไลน์เห็นไหมชีสเป็นก้อนๆเลยฉันอยากให้มันยื
เราก็ ดี เดี๋ยวเขา ดูสิ
ดยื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 ดนะคะ เออมันจะ
เออ
perfect อยู่แล้วเชียวยกเว้นชีสเนี่ย